เดินไปข้างหน้าแล้วไปหาครูด้านหน้า อยู่หน้าครูฝึก ทีละคนนะครับ ทีละคน ลอยตัวท่าเต่า กอดเข่าก้มหน้า กลั้นลมหายใจ คางชิดหน้าอก ทีละคนนะครับ ทีละคน ตัวมันอ้วนมันลอยได้แล้ว มัวแต่ลูบหน้า อย่าไปจับเพื่อน อย่าลูบหน้า อ่ะ กอดเข่าลูก เดี๋ยวครู ดีมากลูก ทำให้ได้นานที่สุด คางชิดหน้าอกอีก ลงก้มอีก แล้วค่อยเก็บตก โอเค อ่ะ ปลาทูได้ยัง ก้มหัวไว้ เอาได้ จับกดหัวลงอีก ก้มหัวลงอีก คางชิดหน้าอกไว้ นิ่งๆ เออ เอาละ อึ๊บ อ่ะ เราจับตรงคอ เอ